อืม สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอล ผมยังไม่เลิกงาน แต่ก็นะ รอมาทั้งวัน จะไม่พูดเลยก็ดูกระไรอยู่นะครับ ก็คือเรื่องของผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ที่ทำคลิปนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้มาเพื่อที่จะซ้ำเติมหรืออะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าที่ผมจะพูดเนี่ย ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วเนาะ เห็นหน้าผม แมนยูครับ ก็ทำไม่ได้อย่างที่หลายๆคนแอบหวังนะครับ แม้ว่ามันจะมีโอกาสริบหรี่ แต่แฟนปีศาจแดงหลายท่านก็อยากจะเห็นปาฏิหาริย์ แต่ในเมื่อมันไม่มีปาฏิหาริย์นะครับ จบอันดับสี่ของกลุ่ม ไม่ได้ไปเล่นแม้กระทั่งยูโรปาลีก ไม่ได้เจอลิเวอร์พูลในรายการสโมสรยุโรป เรียกว่าปิดจ็อบของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปไปเลยนะครับ ก็เหลือแค่รายการในประเทศเท่านั้นนะครับ รู้สึกว่าคาราบาวคัพเนี่ยจะมีคิว เหมือนแมนยูยังไม่ตกรอบนะ เออ รอบแปดเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ธันวาเนี่ยกลางสัปดาห์หน้านะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ วันอาทิตย์ จะต้องยกพลบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่ระยะหลังนะครับ โดนยิงสกอร์แบบเกมศูนย์มาแบบเจ็บๆนะครับ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เกมวันอาทิตย์นี้นอกจากแมนยูผลการแข่งขันที่แบบสามวันดีสี่วันไข้ ผู้เล่นตัวหลักก็บาดเจ็บกันระนาวนะครับ ตัวเก่าๆที่เจ็บไปก่อนหน้าก็ทั้งคาเซมิโร่ อีริกเซน เอ่อ และเมื่อคืนนี้ก็มาพ่วงเอาแฮร์รี่แม็กควายกับลุคชอเข้าไปอีก บรูโน่ เฟร์นันเดสนี่ลงไม่ได้อยู่แล้วแดงเดือด เพราะว่าติดโทษแบนใบเหลืองครบห้าใบ พวกอองโตนี่มาซิยาล แรดฟอร์ดก็ไม่รู้มีกระจิกกระใจจะเล่นหรือเปล่านะครับ มันก็น่าสนใจว่าเกมวันอาทิตย์นี้ห้าทุ่มครึ่งแดงเดือดตามเวลาในประเทศไทย มันจะจบลงแบบไหน ผมรู้สึกว่าปีนี้นะครับ เป็นปีที่แมนยูไม่พร้อม ไม่พร้อมทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่น เรื่องของตัวผู้เล่น เรื่องของสภาพจิตใจ ปีก่อนๆน่ะนะครับ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะชนะ เจ็ดศูนย์ ชนะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ น่ะ แต่แมนยูดูพร้อมกว่านี้นะครับ ดูพร้อมดูฮึกเหิมกว่านี้ โอเคแหละ แม้ว่าเจอกันแล้วมันจะแพ้ขาดลอยก็ตาม อย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหม ลิเวอร์พูลชนะ เจ็ดศูนย์ แต่แมนยูจบ top four ลิเวอร์พูลจบที่ห้า แต่มาปีนี้ ผมไม่ได้พูดถึงอันดับตารางคะแนนนะ พูดถึงความพร้อมของทุกของทั้งสองทีม ผมก็เลยอยากจะคือแทบจะอดอดใจรอไม่ไหวว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ยแดงเดือดมันจะจบยังไงเคยมีเพื่อนๆนะครับเอาไปโพสต์ถามในกลุ่ม ว่าคิดว่าเกมแดงเดือด ที่แอนฟิลด์อาทิตย์นี้เนี่ยผลสกอร์จะจบยังไง ผมก็ไปร่วมคอมเมนต์ด้วยผมบอกว่า ไม่ขออะไรเยอะขอแค่สามแต้ม ไม่ต้องการสกอร์อะไรที่มันขาดลอยไม่ได้คาดหวังว่าสกอร์จะต้องเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าผมไม่ใช่สายล้อเลียน นะครับให้กำลังใจทีมเชียร์ของตนเองแล้วก็ ทีมอื่นหรือแม้กระทั่งทีมตนเองก็วิเคราะห์วิจารณ์ไปตาม ไปตามความคิดเห็นที่มันควรจะเป็นจะไปนะครับไม่ได้ ไม่ได้ทำคลิปเพื่อที่จะเอาสนุกพูดสนุกปากโพสต์สนุก นิ้วมือที่จะสักแต่พิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะผมไม่ใช่แบบนั้น ดังนั้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า ขอให้แมนยูนะครับเอาตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้วกันไม่ว่าจะตัวจริงตัวสำรองเด็กดาวรุ่งอะไรก็ตามเอามา แล้วก็สู้กับลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่ คือแสดงให้เห็นในสนามว่าพวกคุณไม่อยากเป็นผู้แพ้ ส่วนเรื่องของสกอร์ช่างแม่งมันนะครับผมในฐานะเด็กหงส์ แน่นอนผมอยากให้ลิเวอร์พูลชนะแต่ผมอยากเห็นการต่อสู้ที่มันแบบ แมนๆแบบลูกผู้ชายไม่ใช่แบบไล่ขยโยกอยู่ฝ่ายเดียวเหมือน สองสามนัดที่ที่ผ่านมาที่สกอร์ขาดขาดไม่ต้องการเห็นแบบนั้นแต่ผมต้องการเห็นลิเวอร์พูลชนะแค่สัก สองศูนย์ สามศูนย์ ครองเกมได้ทำเกมไหลลื่น นะครับปิดช่องทางของแมนยูได้ดีอะไรประมาณนี้ส่วนฝั่งแมนยูผมก็อยากจะเห็นแบบเออมีพลังฮึกเหิมนะครับการเข้าบอล แม้อาจจะโดนลิเวอร์พูลยิงนำแต่มีความคึกนะครับมีความที่จะกระตือรือร้นที่จะเป็นผู้ชนะที่จะเอาคืนอะไรอย่างเงี้ย มันดูมันมันสนุกอะนะครับ ในยุคที่แมนยูรุ่งเรืองนะครับลิเวอร์พูลเองเป็นลูกไล่ เจอกับแมนยูเองผมก็เชื่อว่าแฟนแมนยูแม้จะมั่นใจว่ามีโอกาสจะชนะลิเวอร์พูลแต่มันไม่ง่ายสกอร์มันไม่ได้เหมือน สองสาม นัดหลังแบบนี้ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สามสอง สามสาม อะไรเงี้ยมีให้เห็นในสมัยนั้นนะแต่สมัยนี้โอ้โหเจอกัน คนละเรื่องนะครับแดงเดือดที่มันไม่เดือดอ่ะอืมเพราะนั้นวันอาทิตย์นี้ก็ ในฐานะเด็กหงส์อันนี้ไม่ได้ออกตัวนะครับ สู้กับใครก็สู้ได้นะครับแต่สู้กับหมาจนตรอกเนี่ยบางทีมัน มันก็อันตราย <laughs> มันก็อันตรายเพราะนั้น เจ เค กับนักเตะของเขานะครับจะต้อง รับรู้ถึงพลังงานบางอย่างให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็เก็บสามแต้มต่อหน้าแฟนๆโดยเฉพาะ มีการเปิดใช้อัฒจันทร์เพิ่มเติมด้วยจำนวนผู้จำนวนผู้ชมน่าจะเพิ่มเป็น เจ็ดพัน คน เจ็ดหมื่น คน อาจจะเต็มไม่เต็มเดี๋ยวรอลุ้นกันวันอาทิตย์นี้แต่ก็ น่าจะเป็นพลังที่ดีที่จะให้ลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มเหนือแมนยู ได้นะครับส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ นั่นแหละครับ แฟนแมนยูเอามาข่มลิเวอร์พูลแฟนลิเวอร์พูลก็เคยไปแซวเขาในปีก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็บัฟกันไปบัฟกันมา สุดท้ายการแข่งขันไม่ว่าจะรายการใหญ่รายการเล็ก มันก็จัดแข่งทุกปี คุณแค่ทำตามเงื่อนไขเขาคุณก็ได้ไปเล่น ปีนี้คุณไม่ได้ไป ปีหน้าคุณก็อาจจะไป ปีหน้าคุณไม่ได้ไป ปีต่อไปคุณก็อาจจะได้ไป ไปแล้ว แชมป์เขาเอาทีมเดียวในแต่ละรายการ เพราะนั้นมันไม่มี รายการไหนที่เอาแชมป์สองทีมสามทีมหรอกนะครับ แต่ละทีมมันก็ แฟนบอลแต่ละทีมมันก็เชียร์ทีมตัวเองนะครับ แต่สุดท้ายแล้วทีมที่สมหวังมีสักกี่ทีม <laughs> นะครับอ้าว never give up you will never walk alone นะครับ ผมก็มาพูดแค่นี้แหละ ส่วนลิเวอร์พูลก็กลางสัปดาห์นี้คงพัก ตัวหลักตัวจริงสักเกือบหมดนั่นแหละ เอาพวก ตัวหลักที่ไม่ค่อยจะสนิมยังเกาะลงไปเล่นนะครับ อย่างนูนเยสกักโปอะไรอาจจะได้ออกสตาร์ทนะครับ พวกเด็กๆดาวรุ่งก็คงจะได้ลงเล่น จะจะเรลคอนซ่าเควินเคเลเฮอร์อะไรพวกนี้คงจะได้ลงครับเคอร์ติสโจนเอลเลียตพวกนี้แหละ เอนโดกาฟันแบกพวกนี้คงจะลง นะครับ อาจจะรวมถึงเบนโดกคอนเนอร์แบดลี่อะไรพวกนี้นะ อาจจะกลับมามีชื่อแล้วเผลอๆลงออกสตาร์ทตัวจริงด้วย นะครับ ในเกมคืนวันพรุ่งนี้ ส่วนคืนนี้แชมเปี้ยนส์ลีกอีก กลุ่มที่เหลือก็ ทีมใหญ่ๆก็ตบเท้ากันเข้ารอบหมดแหละ ไม่ไม่น่าจะมีพลิกอะไรคง ไม่เหลือ อะไรให้ได้ลุ้นมากมายนักนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเมื่อคืนก็เข้ารอบไปแล้วแมนซิตี้ก็ลอยลำไปก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับนะแล้วเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ยังอยู่คู่กับทุกคนนะครับ You will never walk alone never give up ส่งท้ายอีกทีหนึ่ง Good night ไปกับคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ